ใช่ ใช่ อยากจะเล่น สวัสดี FC ทุกคนนะคะ สวัสดีวันศุกร์เนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ มีความสุขเยอะๆนะคะ ชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปเนาะ อยู่ต่างประเทศก็มีนางนี่แหละค่ะเป็นเพื่อนเนาะ มีมูเลอร์เป็นเพื่อน ไว้คลายเหงา แต่ก็เหงาเนาะ อยู่คนเดียวยังไงมันก็เหงา
Deep in the shadows,
แต่ก็ไม่เป็นไร
I know it's hard
ก็สู้กันต่อไปเนาะ
to put one foot in front of the other.
6 เดือนครึ่ง แล้ว ตอนนี้สามีก็เสียไป6เดือนครึ่งเนาะ
Ah, far is the echo? Where do we start?
โมนาก็ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดละค่ะ
You can learn to discover
แล้วก็ยังทำงานเหมือนเดิม
a million stars.
แต่
Here in the shadows,
มีเวลาส่วนตัวให้ตัวเองน้อยเพราะ
I know you're scared.
ว่า ทำงานเสร็จกลับมาและยิ่ง
Take my hand together, we'll make a stand.
ช่วงนี้เป็นหน้าซัมเมอร์เนาะ ข้างนอกบ้านก็ต้องทำความสะอาด ข้างใน บ้านก็ ต้องทำความสะอาด
We've got to fight to find a way.
คือ
Dare to fall
ยังไงดีอะ
say no more hate.
เนาะ บอกตรงๆ พูดยากจริงๆนะ
Just admit that you're just afraid.
พูดยากจริงๆ ก็คือไม่รู้
Time to let go of all your
จะ คุยจะอธิบาย จะอะไรยังไง แต่ก็
fears and pride. Stand up beside me.
อยากเป็นกำลังใจ ให้ทุกคนนั่นแหละเนาะทุกคนก็ให้กำลังใจโมนามา
Don't you hide.
โมนาก็อยากให้กำลังใจ ทุกคนเนาะ
Build a better place.
อยู่ต่างประเทศก็ยังทำงานเหมือน เดิม แต่ประเทศไทย
If we can just find a way, then we can live a better day.
ก็รู้ อยู่ว่าโควิดวิบวับอะไรเงี้ยเนาะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
แต่ นี่โมนาก็ได้รับ SMS นะวันนี้เพิ่งได้รับ SMS แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูใน
Let's come together, lift your spirit forward.
e-box เนาะ
We should be equal, should be living free.
SMS ส่งมา ที่โทรศัพท์มือถือให้เข้าไปดูรายละเอียดใน e-box ใน
All together, one and all, let's build a dream.
อีเมลของ เราเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปจองวันที่จะไปรับวัคซีน ที่เดนมาร์กเขาจะรับวัคซีนไฟเซอร์เหรอ ไฟเซอร์ใช่ไหม ไฟเซอร์ เนาะ แต่โมนาอยู่ที่นี่โมนาก็ตรวจทุก 72 ชั่วโมง เพราะว่าโมนาต้องทำงาน ต้องตรวจทุก 72 ชั่วโมง ถ้าไม่ตรวจเราก็บางทีก็ใช้เขาเรียกว่าอะไร ตอนนี้เหมือนคนไหนที่ไม่ตรวจ เข้าสังคมก็ค่อนข้างจะยากอะเนาะ แต่อยู่ที่นี่พอเราตรวจปั๊บมันก็จะมีข้อเขาเรียกอะไร เขาจะเรียกเหมือนพาสปอร์ตอะเหมือนถ้างั้นก็คือเหมือนบัตรประชาชนเราเลย เวลาเขาขอดูบัตรประชาชนเขาขอดูการตรวจโควิดเงี้ยผลโควิดเงี้ยมันก็จะอยู่ในโทรศัพท์เรา เราจะมีข้อมูลในโทรศัพท์ว่าเราไปตรวจมาแล้วเนาะว่าไม่เกิน 72ว่าอยู่ใน 72 ชั่วโมง แต่มันมี สถานที่มีที่ตรวจ เฉพาะเมืองโมนาที่โมนาเห็นนี่ก็3 จุด 4 จุดเนาะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ มีที่ตรวจ3โอ้ย เดี๋ยวนะที่โรงเรียนที่โมนาทำงานก็มีทั้ง2โรงเรียนนั่นแหละทั้งโรงเรียนรอบเช้าแล้วก็โรงเรียนรอบบ่าย แล้วก็ในเมืองในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนั่นก็มี1ที่แล้วก็มีในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะตรวจใกล้ๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปซื้ออาหารเงี้ยเนาะมันก็ไม่เสียเวลานานนะถ้าเราเข้าไปตรวจนะเนาะ ครึ่งชั่วโมง
Rise from the
ครึ่งชั่วโมงก็รู้ผลแล้วค่ะ
anger, from the war.
ที่ต่างประเทศไม่นานเนาะตรวจที่จมูกก็เหมือนที่โมนาทำคลิปแหละจามฮัดฉิกฮัดฉิกฮัดฉิกนั่นแหละ
Be equal, should be
ก็จะเป็นแบบนั้น
all together,
ตรวจที่จมูกก็ดีค่ะ เรา
all together, one and all.
ขยันตรวจตรวจบ่อยๆตรวจจนเป็นกิจวัตรเลยอะ ตอนนี้โมนาตรวจจนเป็นกิจวัตรเลย ถ้าไม่ตรวจเหมือนยังไงก็ไม่รู้ถึงเวลาปั๊บเหมือนกับมันจะมีความรู้สึกเลยว่าเราต้องไปตรวจเลยอะไรเงี้ย รับผิดชอบเนาะรับผิดชอบสุขภาพตัวเองก็ไม่อยากป่วยก็ไม่อยากอะไร
Shadows,
แล้วก็รับผิดชอบสังคม
hard.
อย่าลืมนะคะเวลาออกนอกบ้านเนาะ
The other.
ใส่หน้ากากประเทศไทยก็จะบอกว่าอะไรนะ
So far is the echo.
ที่ประเทศโอ้มูเลยประเทศไทยก็การ์ดไม่ตกก็คือที่ปิดจมูกเนี่ยเนาะอย่างเงี้ย
You can learn to discover a million
เนี่ย เวลาปิดจมูกก็ตรงนี้ก็กดมันเนาะกดมัน
in the shadows.
กดจมูกตรงเนี้ยให้มันชิดตรงนี้ มันก็จะพองๆแบบนี้เนาะ
Together, we'll make a stand.
ประเทศไทยการ์ดไม่ตก
To find
รักษาระยะห่าง1 เมตร อันนี้ตามของประเทศไทยนะการ์ดไม่ตกรักษาระยะห่างแล้วก็ขยันหมั่นล้างมือเนาะล้างมือทำความสะอาดมือให้บ่อยๆฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ต่างประเทศก็เหมือนกันใส่แมสเนาะใส่แมสแล้วก็ รักษาระยะห่าง เมตรถึง2 เมตรแล้วเวลาเขาทักทายกันนะที่ต่างประเทศเขาใช้ข้อศอกนะคะใช้ข้อศอกทักทายกันเนาะเขาจะไม่จับมือจะไม่สัมผัสมือจะไม่กอดกันนะที่ต่างประเทศเนาะ แต่ก่อนการทักทายของต่างประเทศเขาจะกอดกันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ช่วงโควิดเนาะจะไม่กอดก็แค่ทักทายกันที่ข้อศอกแล้วเวลาจามเขาก็จะจามใส่ข้อศอกแบบนี้ ทำไมถึงจามใส่ข้อศอกแบบนี้เพราะว่าเวลาเราจามมามันจะมีละออง น้ำมูกละอองน้ำลายละอองอะไรของเราอ่ะเราก็ไม่เป็นโควิดหรอกแต่เราก็ต้องป้องกันคนอื่นแล้วคนอื่นเขาก็ต้องทำแบบเราเขาก็จามใส่ข้อศอกอย่างนี้ เพื่อไม่ให้มันกระจายไม่ให้มันฟุ้งกระจายเนาะ ยืนห่างจากบุคคลอื่นก็เมตร2 เมตรคนเราคือทุกคนอะที่เราไม่รู้จักอะยืนห่างไว้ก่อนเลยไม่ต้องเข้าใกล้เนาะ ไม่ต้องเข้าใกล้กันรู้ว่ารักกันเนาะคิดถึงกันเนาะแต่ก็เป็นห่วงสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเราเนาะ ยิ่งอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอยู่ต่างประเทศก็ต้องดูแลตัวเองเนาะ ต้องดูแลตัวเองมากๆเลยแหละ ต้องสู้เนาะ สู้ๆทุกคนก็ต้องสู้ทุกคนก็ต้องรอดนะคะเนาะ อย่าคิดว่ามันจะมาไม่ถึงเราเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เดินอยู่ตามทางหรืออะไรเงี้ยว่าเขาจะมีหรือไม่มีโมนานี่ออกนอกบ้านปั๊บโมนา ใส่เลยนะใส่ผ้าปิดจมูกเลยนะ ใส่ตลอดเวลาแหละบางทีเนี่ยเข้ามาก็ยังไม่นั่นเดี๋ยวก็ต้องถอดเปลี่ยนจะเปลี่ยนผ้าปิดจมูกนี่ทุกๆ4 ชั่วโมงนะคะเปลี่ยนผ้าปิดจมูกนี่เนาะทุก4 ชั่วโมงเนาะ
Don't you
มูเลอร์ก็เล่นเล่น
We can build a better place if we can just find a way.
นางก็ขี้เหงาเนาะจันทร์ถึงศุกร์บางที โมนานี่จะกระดิกไปไหนไม่ได้เลยอะแต่ก็จะปล่อยให้นางอยู่ในกรงอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะก็สงสารนางก็ปล่อยออกนางออกมาเล่นบ้างเงี้ย สัปดาห์หนึ่งบางทีก็ได้ปล่อยนาง2 ครั้ง3 ครั้งไม่ได้ปล่อยทุกวันนะบางทีวันพฤหัสยิ่งวันพฤหัสเมื่อวานเนี่ยปล่อยไม่ได้เลยเพราะว่าโมนา เขาเรียกว่าอะไรซักผ้าด้วยพับผ้าไม่มีเวลาเพราะว่าซักผ้าพับผ้าต้องเดินเข้าเดินออกหลังบ้าน เนี่ยถ้าเราอยู่ในบ้านเนี้ยเราก็ปิดหลังปิดประตูนางก็จะให้นางเดินเล่นในบ้านนางก็เดินเล่นของนางอยู่ในนี้แหละค่ะ เดินเล่น กล่องนางมั่งแล้วก็ เดินเล่นโอ้ยเดินเล่นในถัง พลาสติกของนางมั่งอะไรเงี้ย
A better day.
เป็นอะไรก็ไม่รู้จี้จี้แต่นางก็เล่นของนางอย่างนี้ประจำแหละเนาะ มูเลอร์พูดได้ไหมมูเลอร์พูดได้นะคะมูเลอร์เขาก็จะ <laughs> มูเลอร์เขาก็จะพูด Godmorgen ก็คือสวัสดีตอนเช้า Godnat ก็คือบอกหลับนอนหลับตอนเย็นเนาะหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนอนเนาะ good night อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ Siger farvel siger hej มูเลอร์แล้วก็ คือพูดได้หลายคำอยู่แต่เขาต้องพูดเป็นภาษาเดนมาร์กเนาะเพราะว่าถ้าสอนเป็นภาษาไทยคือเขาอยู่ที่เดนมาร์ก เขาอยู่ที่เดนมาร์กแล้วเวลาเราจะเขาเรียกว่าอะไร เราจะให้คนอื่นหรือว่าจะวานให้คนอื่นช่วยดูแลมูเลอร์อย่างเงี้ยไปฝากมูเลอร์เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย เดินทางไปค้างคืนเดินทางไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยหลายๆคืนเงี้ยเพราะว่าคนดูแลเขาต้องพูดภาษาเดนมาร์กเนาะเขาจะได้คุยกันรู้เรื่อง ก็เลยต้องสอนเป็นภาษาเดนมาร์กค่ะ มูเลอร์พูดได้อยู่ หมั่นเคี้ยวนะ เราอยู่กับสัตว์อะไรเราก็รักเขาเขาก็รักเราอะไรเนาะแต่ก่อนเขาจะเล่นกับพ่อเขาตอนนี้พ่อไม่อยู่เนาะก็เล่นกับแม่ แม่ก็ดูแลต่อไป มันเคี้ยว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  พอละมั้ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็เป็นช่องอีกช่องหนึ่งของมูเลอร์มูเลอร์ก็จะเป็นช่องมูเลอร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรักส่วนโมนาก็จะเป็นช่องโมนาพาแซบ by โมนานะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามโมนาหรือว่ายังไม่ได้ติดตามมูเลอร์เนาะไปเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวโมนาและมูเลอร์จะกลับไปหานะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแต่อาจจะไม่ได้กลับทันทีเนาะเพราะว่าบางทีโมนาจะมาเคลียร์คอมเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่โมนาอาจจะเคลียร์สักวันสองวันอย่างเงี้ยแล้วจะกลับไปหานะคะยังไงยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองชีวิตด้วยเนาะในบ้านหลังนี้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะคนไทยในต่างประเทศค่ะและก็มูเลอร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรักเนาะเป็นนกที่เลี้ยงในบ้านเป็นนกแก้วแอฟริกันเกย์นะคะ อายุนางก็ 19-20 ปีโดยประมาณเนาะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่ก็ 9 ปีและสามีเราเลี้ยงมาก่อนหน้านี้เนาะ ก็อายุประมาณนั้น 19-20 ปีเมื่อวานมีพี่คนนึงเขาถามว่าอายุนก 19-20 ปีอะประมาณเท่าไรของคนแต่โมนาก็พยายามไปหาเนาะไปหาใน Google โมนาก็ยังหาคำตอบตรงนี้ไม่ได้ถ้าใครรู้ช่วยเขียนตอบช่วยโมนาหน่อยเนาะว่าอายุ 19-20 ปีถ้าเป็นคนน่ะอายุประมาณเท่าไหร่โมนาเองโมนาก็ยังพยายามหาข้อมูลตัวนี้อยู่ว่าแต่มันยังหาไม่ได้เนาะ ยังไงก็แล้วแต่เนาะคลิปนี้ก็มาทักทายแล้วก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะการ์ดไม่ตก แล้วก็รักษาระยะห่างจากผู้อื่นเนาะแล้วก็หมั่นขยันล้างมือบ่อยๆนะคะเป็นห่วงทุกคนนะคะ แต่อยู่ต่างประเทศก็โอเคเหมือนกันนั่นแหละอยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกันเนาะถ้ามีสิทธิ์มีโอกาสได้รับวัคซีนก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนไปรับวัคซีนเนาะ1มีวัคซีนเป็นภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองดีที่สุดแล้วค่ะถ้าคนไหนมีโอกาสก็ไปรับเนาะ คลิปนี้จะยาวไปแล้วเนาะยังไงโมนาก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยังลูกหมุนแล้วอุ้ยสวัสดีค่ะ